มาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับเรียกว่าโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยจำกัดมหาชนเรียกว่าวันนี้นำเสนอหุ้นเทคนิคมา 2 ตัวนะครับนั่นคือตัวของผลิตไฟฟ้านะฮะหรือว่า EGCO นะครับเรียกว่าในรูปแบบของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่า กำลังปรับตัวขึ้นต่อนะครับเรียกว่าให้แนวรับที่208 บาทนะครับแนวรับถัดไปอยู่ที่204 บาทสำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่215 บาทแนวต้านถัดไปอยู่ที่218 บาทซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ ผลิตไฟฟ้าหรือว่า EGCOM นะครับปิดที่210 บาทนะครับเพิ่มขึ้น2 บาทที่เป็น 0.96% นะครับในขณะเดียวกันเทคนิคสุดแซ่บตัวที่2นะครับที่คุณอภิวัฒน์นะครับเรียกว่าให้ไว้นั่นคือตัวของ VGI นะครับต้องบอกเลยว่ารูปแบบ pattern กราฟนะลุ้นการฟื้นตัวในระยะสั้นนะครับให้แนวรับ VGI ที่7บาท20นะครับแนวรับถัดไปอยู่ที่7บาทแนวต้านอยู่ที่7บาท60นะต้านถัดไปอยู่ที่7บาท80นี่คือตัวของ VGI ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ VGI ปิดที่7บาท40สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น5สตางค์คิดเป็น 0.68% นะครับนี่คือหุ้นเทคนิคสุดแซ่บที่คุณอภิวัฒน์คัดสรรมาให้นักหุ้นได้รับทราบนะครับซึ่งตรงจุดนี้พอเราทราบแล้วว่าคุณอภิวัฒน์ให้หุ้นเทคนิคสุดแซ่บมา2ตัวนั่นคือตัวของผลิตไฟฟ้า VGI นะครับเรียกว่าค่ำคืนนี้ต้องมานั่งทำการบ้านหน่อยว่าว่ากราฟที่ คุณอภิวัฒน์เองบอกจุดต้านจุดรับมาเนี่ยนะในส่วนของเราเองนะว่าเรากลาง ตีเส้นเองเนี่ย ได้แบบเดียวกับคุณ อภิวัฒน์หรือไม่นะครับตรงจุดนี้เพื่อที่จะวางหมากวางเกมที่จะเทรดในสำหรับในวันพรุ่งนี้ต้องบอกเลยว่าสายเทคนิคต้องยึดมั่นนะครับเรียกว่าต้องเทรดตาม สัญญาณตามเทคนิคเพียวๆถ้าขืนเอาเรื่องของปัจจัยพื้นฐานมาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะทำให้เป๋ได้นะครับผมนี่คือช่วงที่2ของรายการกล้วยหอมกับกูรูช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับ